ทางนี้
ฮะ
อุตส่าห์ขายปันเนี่ยนะนี่ เออ บางพุงเงินเหรอ
<laughs> สวัสดีค่ะกลับมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกับน้องหอมหนุ่มกับน้องใหม่ในช่องน้องหอมหนุ่มเชียงตุงนะคะ <laughs> วันนี้เราจะไปขึ้นดอย
ทำไมต้องมีห้าห้าด้วย
<laughs>
<laughs> วันนี้จะขึ้นดอยเหรอ
ใช่เดี๋ยวเลย
ขึ้นดอยไหน อันนี้มันทุ่งนาอ๋อขึ้นเหนือ
ไปขึ้นเหนือ วันนี้จะไปขึ้นเหนือนะคะ
ขึ้นเหนือล่องใต้
ขึ้นเหนือล่องใต้
ขึ้นเหนือต้องเว้าภาษาเหนือนะเจ้า
อุ้ย อู้ภาษาเหนือเจ้า
<laughs> อ๋อ ดูดูดู <laughs> อู้ภาษาเหนือละเจ้า
อู้ภาษาเหนือเจ้าเมื่อเว้าเจอเมื่อเจอกันละไม่เว้าเนอ
ไม่เว้าเนอะ นะคะ ก็สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เมื่อนี้เราจะมาอู้กำเหนือกับกำขืนกันนะเจ้า
เจ้า จะรอดไหมเจ้า
<laughs> จะผสมกันใช่ไหม
เราจะมาอู้ลอเลกันเนอ
อู้ล้อเล่กันเนอะขืนกับเชียงใหม่นะเจ้า
อะไรกันเนอ ใช่แล้วเจ้า
อู้ล้อเล่ <laughs> เอ่อ จะให้ปี้ถามน้องหรือว่าน้องจะถามปี้
พี่ถามหนูดีกว่า เออถามหนู
<laughs> ปี้ถามน้องเนาะ <laughs> ปี้จะถามน้องเนอะ
เจ้า
เอ่อ น้องสบายดีเหรอเจ้า
เออสบายดีเจ้า
สบายดีเจ้าพี่พูดถูกหรือเปล่าเนี่ย
เจ้า
<laughs> พูดถูกอยู่เนาะ
อ่ะ แล้วพี่สบายดีก็
ปี้สบายมากมาก เอ้ย ปี้สบายนักนัก
เออหนักหนัก
ใจก็
ใจเจ้า
<laughs>
<laughs> ใจยันก็
เฮ้ยเมียนั่นภาษาเว้าอีสานเนอะ
อุ้ย อีสาน อ๋อ ใจใจเจ้า
ใจเจ้านะเอ้ย
ใจเจ้า
มาก ไม่ใช่ เออ ใช่ใช่น่าจะใช่เนาะ
หนักหนักใช่มากๆก็หนักหนัก
ใช่ปะ เนาะ
แล้วก็
ชอบ เธอชอบเราไหมอะ
อ่าชอบนี่พูดอะไรเนี่ย ชอบนี่พูดว่าอะไรเร็วๆ
<laughs> โตฮักไอ้เอ้ยโตฮักปี้ก็
อ๋อ อ๋อตัวฮักปีกอ
แม่นก็
ฮักเนอฮักฮักนำหนำ
โตฮักปี้ เอ้ย โตฮักปี้ เปิ้นฮักตัว
เปิ้นฮักโตก็
อ๋อ เปิ้นฮักตัวนี่
ฮักโต
เปิ้นฮักตัวนี่หมายถึงว่าเขา ชอบไหม เขาชอบเราไหม เห็นปะ
เออเขาชอบเราไหม
เขาชอบเราไหมเนาะเปิ้นฮักตัวก็
อืม น่าน่าจะชอบเปิ้ลอยู่นะ <laughs> ชอบเปิ้ลอยู่นะ
<laughs> น่าจะชอบเปิ้นอยู่นะ น่าจะ อันนี้น่าจะนี่ไม่ใช่เนาะ
น่าจะเออ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
เปิ้นฮักตัว ตัวฮักเปิ้น ตัวฮักเปิ้นก็คือเขาชอบ
เราไหม
เราไหมอ่ะเนาะ ใจเนาะ
พี่พี เอฟ ซี ฮักฮักอีหนูสองกอกอ
อีหนู <laughs> ฮักน้องไงเนี่ยเชียงตุงเขาก็เรียกว่าน้องเนาะ
เอาฮักน้อง น้องใช่ค่ะ
เชียงเชียงใหม่ก็เหนือก็น่าจะน้องเนาะ
น้อง
เออ
น่าจะน่าจะ
ตัว ตัวฮักน้อง
ตัวฮักน้อง
ตัวฮักน้องบ่เจ้า
ฮักเจ้า
ฮักหลายๆเลยเอ้ยอันนี้ภาษาอีสานแล้ว <laughs> พอภาษาอีสานแล้ว
เออ ฮักอะไรล่ะ
อันนี้ภาษาลอเล
ฮักนักนักกอ
เออฮักนักๆฮักนักๆก่อเจ้าฮักนะถ้าต้องมีคำเจ้าเจ้าเนาะข้างข้างหลังเนี่ย
นักนักกอ นั่นเนาะอันที่อันถ้าเป็นอูเป็นแน่นอนแบบเจ้าเหมือนเหมือน
เนาะ ใจอ่ะ เออ ปี้ปี้คิดถึงเนอ
ปีคิดถึงนะอ๋อปีปีคิด ปีคิดกึดถึง
ปี้คิดถึงเอ้ยคิดถึงอ๋อ
กึดถึง กึด
คิดถึงอ่ะเนาะ
ถึงเนอเออกึดถึงอ่าปีคิดถึงเนอ
กึดเติ้งหาเอ้ยคิดถึงคิดถึงนี่ก็เหมือนว่าคิดถึงเนี่ยเนาะ
กึด อ๋อกึดถึง
กึดถึงหา
กึดถึงหาเนอ
กึดถึงหากึดถึงหาตั๋วขนาดเนอ
ถึงหา อ๋อ
นี่นี่นี่อันนี้แก
กึด
กึดเติงหากึดเติงหาตั๋วขนาดเนออืมลองพูดดิ
กึดถึงหาโต หา ขนาดเนอ กึดตึงกึด กึดตึงกึดกึด
กึดตึงกึดเติงกึดเติงหา
กึดตึงหาโตขนาดเนอ
เอ่อกึดตึงหากึดตึงหาตั๋วขนาดเนอ
กึดตึง ตึงหาโตขนาดเนอ
กึดถึงก็คิดถึงคิดถึงเขา
คิดถึงแม่สายเจ้า
คิดถึง <laughs> คิดถึงไม่สายจ้ะ <laughs> คิดถึงไม่สายเนาะ
ตายแล้วเจ้าคิดถึงเมืองไทยเจ้า
ปีไข่หักเนี่ย
ใครใครหักเจ้า
ไข่หัก
ใครหัก
ไข่หักเออปีไข่หักมันภาษาขึ้นหนึ่งภาษาเชียงใหม่มันก็นอ
หัก เหมือนกันเนาะเหมือนกันเด้เนาะ
เหมือนกัน เออ
เหมือนกันนะคะ
เหมือนกันนะคะ
ที่เชียงตุงก็ว่าใครหัก
ไข่หักนะไข่หัก
ที่ ที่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 เหนือก็ว่าใครหัก
อยากจะอาเจียน
อ่าใครหัก
ถ้าภาษากลางก็
อยากจะอาเจน
อยากจะอาเจียนเอออยากจะอาเจียนนะคะอยากจะอาเจียนไข้หักนะคะไข้หัก
เจน ใครหัก
ไข้หักนัก
ใครหักนักๆ
ๆมาทางเส ต้องแจ้งต้องแจ้งมาทางเส นะคะ เออตาม ตามมุ
ตาม
อ๋อไม่ใช่ตามมุเขียนผิด
ตามมานะ
ตามมานะตามมาเนอตามมาเนอ
ตัว
ภาษาคืนก็ตามมาเนอนะ
ตามมาเนอใช่แล้วค่ะ
เออตามมาเนอแล้วอะไรภาษา
ตัว ตัวมาเนอ
ภาษาไทยอะไร ภาษาภาษาเหนือ
เนอตัวมาเนอ
ภาษาเหนือก็คือเป็นภาษาไทยแต่แต่สำเนียงเนาะสำเนียงมันจะต่างกันนี้นะคะ
ค่ะ ตัวมาเนอ
เราจะก็
ตัวน้องหอมหนุ่มมาเนอ
ตวยมาเนอร์นะคะ
ตัวมาเนอ
เนาะเรา เราจะมาพูดภาษาเหนือภาษาเหนือไม่ใช่เราจะมา
อู้ภาษาเหนือ
อู้ภาษาเหนือเด็กน้อยนะคะ
อีน้อยเออเรียกน้อยอะ
เด็กน้อยอีดน้อยอีดน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยก็ใจอยู่
อีน้อยเจ้า อ๋อเรียกไงเราใจเนาะ
อืมทำไมพี่ทำไมน้องหอมหนุ่มโกหกพี่อ่ะ
หนูไม่ได้คิดจูนะ
<laughs> หนูไม่ได้คิดจู้นะ
จูนะ น้องเออน้องน้องไม่ได้คิดจูปี้นะ
พี่โก <laughs> เออใช่แล้วน้องหมอได้คิดจู้ปี้นะ
คิดจูปี้นะ
เตะกะ
เตะคักคัก
<laughs> ไม่ใช่ดึงแค่แค่ภาษาอีสานเด้อ
เออ เต้เต้อะเต้เต้เจ้า
เออ
เต้เต้เจ้า
บ่ได้คิดจู้เต้เต้เจ้าเออบ่ได้คิดจู้
เจ้าอ่าคิดจูเต้เต้เจ้า
คิดจู้เต้เต้เจ้าเนาะเต้เต้เจ้าเต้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 
มาเลยเต้คักคักเนอ
<laughs> เต้เต้เนี่ยเจ้าเอ ที่จุทำไมขี้จู้จีอี้เอ่อทำไมถ้าถ้าถ้าพูดเนี่ย
คิดจูจะอั้น
ทำไมขี้จู้จะอี้
ทำไม
ทำไมน้องขี้จู้จะอี้อ่ะ
นุ่มมาเลยคิดจูจะอั้นนะ <laughs>
<laughs> รู้ไปเลย <laughs> อันนี้คือคำตอบใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูอะไรคิดจูจะอั้นนะเฮ้ยจะอี้นะ
จะอี้นะอ๋อ
เออจะอี้นะ
วันนี้ขี้จู้ก็ปี้ยินดีปี้ยินยินดีจอมเนอร์เออใจว่าปี้ยินดีอ่ะ
จะ
ปี้อะไรอ่ะปี้
ยินดี ยินดีคืออะไร
ยินดีก็ปี้ก็ยินจอมน่ะติ๋มในติ๋มในโกหกมันนี่นะนะ
อ๋อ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 
อืม
เออ thank you หลายๆเนอะเอ้ย
<laughs> Thank you หลายๆพี่สบายตลก นะ <laughs>
<laughs> พี่ยินดีไง ขอบคุณพี่เนอร์ขอบคุณพี่เนอร์
ขอบคุณเนอร์ขอบคุณก็ขอบคุณนะ
ปี้อ่ะคุณปี้
เออเนาะ นะคะก็ กินถ้ากินข้าวเช้ากินข้าวเช้านี่ว่าอังหอมหนมอูกำเมืองตัว
เอ่อ กินข้าวงายแล้วก็เจ้า
กินข้าวง่าย
กินข้าวงายแล้วก็เจ้า
เออกินข้าวง่ายแล้วก็เจ้าถ้าทางเชียงตุงก็จะกินกินข้าวง่ายเยาห้าเนาะกินข้าวง่ายเยาห้า
ก็เจ้า กินข้าวงายฮะ ถ้าไปลาวกินข้าวแรงเนาะ
อืมข้าวง่ายกับข้าวแดง
ข้าวแรง
ข้าวแดงก็คือข้าวตอนเย็นน่ะเนาะ
อืมข้าวแรง
ข้าวแดงเนาะกินข้าวแดงนั่นน่ะเนาะ
ต้องกินนะพี่ตอนเย็นถ้าไม่กินไม่มีแรงนะข้าวแรงไง
เฮ้ย ข้าวแรง <laughs> ข้าวแรงต้องกินถ้าไม่กินไม่มีแรงเนาะ
ข้าวแรงไง ใช่แล้วถ้าไม่กินไม่มีแรงนะข้าวแรงต้องให้พี่ใหม่กินเยอะๆข้าวแรง
<laughs> ไม่ต้องกินนะพี่อ่ะ
กินไม่กินไม่ได้
ทำทำอะไรอยู่
ข้าวแรงไง ยายอย่างอยู่
ย่าอย่างอยู่อ่าถูกต้องนะคะทำอะไรอยู่
อยู่ อยู่
ถ้าถ้าเป็นภาษาถ้าภาษาขืนก็เฮสังอยู่นะคะเฮสังอยู่เนาะเฮสังอยู่นะถ้าสำเนียงภาษาขืนก็เฮสังอยู่ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือ
ยายอย่างอยู่ ตาสังอยู่ อืม อ่ะ เอ๊ะ
เฮสังเฮสังอยู่เออเฮสังอยู่เอ้ยไม่ใจเฮสังอยู่ไม่ใจพอภาษาไทยนี่ภาษาไทยไทยใหญ่เนาะ
ให้อย่างนี้เออให้สั่งนี่เออ
เฮสัง สู่เฮสังนี่นั่นเนาะสู่เฮสังนี่
ให้สั่งอยู่ อ่า เสือสั่งอยู่นี่
อืม
เสือสั่งอยู่นี่
นะคะเนาะ ก็คำต่อมา ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่อยู่ทำอะไร
ยายอย่างอยู่
โอ้บอกไว้แล้วนะเนาะยะอย่างอยู่เนาะเออ พี่เป็นห่วงเนอพี่เป็นห่วงนะ
ปี้เป็นหงเนอร์ปี้เป็นหงเนอร์ <laughs> ปี้เป็นหงเนอร์เองเหรอไม่ไม่ใช่เป็นหงน้องหรอ
เป็นห่วงเนอ <laughs> พี่เป็นห่วงน้องเนอ
<laughs> คิดว่าพี่เป็นหงเนอร์
ปี้ปี้เป็นห่วงน้องเนอ
พี่เป็นหงเนอร์
<laughs> พี่เป็นห่วงเนอไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่เป็นห่วงหนูใช่ไหม
พี่เป็นหงเนอร์ <laughs> ไม่เป็นหงหนูเลยหงเตนเนอร์
<laughs> ตลกเลยฮะโอเคนะคะคำ ขอโทษเนอขอโทษขอโทษคอนเตาะ
สุมาเตอร์เจ้าสุมาเตอร์เจ้า
สุมาเตอเจ้าถ้าเชียงตุงถ้าเชียงตุงเขาจะพูดว่าขอนต้อเนาะ
กันต่อค่ะ
ขอนต้อค่ะนะคะขอนต้อก็คือขอโทษนะขอนต้อนี่รู้สึกพี่คล้ายๆเหมือนภาษาพม่าเนาะ
อืมเออคล้ายๆคล้ายๆ
คล้ายๆเนาะภาษาพม่ามันจะแบบ
ภาษาว่ากันต่อกันต่อ
กระโต้กระโต้เองเนาะเหมือนเหมือนน่าจะเอานำมาจากพม่าเนาะผสมผสานกันเนี้ยเนาะ
อืมกันต่อกันต่อ อืมใช่ค่ะ
ขอนต้อขอนต้อค่ะถ้าเขาพูดขอนต้อก็คือขอโทษนะคะภาษา
กันต่อกันต่อ
ภาษาเออ
พม่า
พม่าเนาะเป็นภาษาพม่านะ
ค่ะ
ภาษาคือเนาะนี่
สุมาเตอร์เจ้าฮะ
ปื้อ
ก็กันต้อกันต้อน่ะ
สัมมาสัมมาค่ะ
สุมาสุมา
ภาษาขืนก็มีใช้นะ
สุมา
สัมมา
สุมาสุมา
สุมาอะ
อืม
สุมาคาไอ้น่ะเนาะสุมาค่ะ
เออสุมาสุมาเนยอย่างเงี้ยน่ะเออเออเออ
เออนะเนาะเวลาเราเราผ่านผู้ใหญ่ผ่านหน้าตาผู้ใหญ่อะเราจะก้มก่อนนะก้มก่อนก็สมาสมาค่ะสมาเออสุมาสุมาเนอไอ้เนาะได้ไหมนะสุมาสุมาเนอไอ้น่ะเนาะ
อ่า เออเออ สุมา สุมาสุมาค่ะเออ อืม เออ
มันก็จะคล้ายๆกับสุมาเตอร์เนาะคล้ายๆกัน
เออสุอุ้ย
แต่ว่าส่วนมากเราจะใช้แบบเออคอนต้อคอนต้อเนี่ยเนาะเหมือนเราติดปากมาว่าคอนคอนต้อคอนต้อเนี่ยเราเป็นภาษาพม่าแบบนี้เนาะ
เหมือนกันเนาะสุมาเตอเจ้า สุมาสุมาเอออืม ต่อกันต่อกันต่อค่ะอ่า ใช่แล้วค่ะ
นะคะ ถ้า ถ้าฉันเขาก็จะเรียกว่า
เปิ้ล
เปิ้ลอ่าฉันคือเปิ้ลเนาะฉันคือเปิ้ลเอ้ยฉันทำไมต้องเรียกเปิ้ลอ่ะเปิ้ลนี่หมายถึงว่าเปิ้ลหรือหมายถึงว่าคนอื่นเนาะ
เปิ้ล ไม่ใช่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 
ถ้าเป็นถ้าเป็นของเราอะ ถ้าเป็นภาษาของเราอะ
อ๋อภาษาของเขาเออเปิ้ลนี่เป็นคนอื่น
เปิ้ลเปิ้ลคือเป็นคนอื่นนะคะเปิ้ลเนี่ย
ใช่ใช่
เนาะ
ถ้าเป็นภาษาเหนือซับเปิ้ลคือเรา
คือเราเนาะเปิ้ลคือเราแต่ภาษาขืนนี้เปิ้ลนี่เป็นคนอื่นนะคะคนอื่นก็หมายถึงว่าเปิ้ลคนเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลเฮ็ดอีซังก็คนนั้นทำอะไรน่ะเนาะเปิ้ลเฮ็ดอีซังเนี่ย
อ่าอ่า อืม อืม ถ้าโตโตนี่คือเปิดนะ
อืม
เปิดนี่สามารถคือเฮาอะ
เออโต
โตนี่เป็นเปิดนะ
โตนี่เป็นเปิ้ลนะ
อืม
เออ
โตโตเอียมันก็โตโตโตเอียเขาเรียกว่าเอีย
อย่างเงี้ย กำเฮาอะ
อืมกำเนื้อโตโตนี่เป็นเปิดนะโตโตนี่เป็นเปียมันก็ห้องว่า
กำเนื้อเออตัวตัวนี่ ตัว
มันก็เขาว่าโตโตโตย่าอย่างยูเองน่ะ
เออตัวโตก็คือเราใช่ไหม
ไม่คือหนูคุยกับพี่ในโตโตโตย่าอย่างยูมันเจีย
เอ้ย อ๋อ อ๋ออ๋องงงก็คือหมายถึงว่าคนอื่นไม่ใช่ว่าคนคนนี้ใช่ไหมเธอใช่ไหมโตอะเนาะ
อ่ะ อืม เออใช่ใช่ใช่
โตก็คือเธอน่ะ
ใช่ใช่แปลกเนอะ
อืม
เปื้อนเปื้อนเปื้อนเป็นตัวเราอะพี่
เพื่อนตัวเราเนาะ
อืมเปื้อนเป็นตัวเราอะโตโตโตนี่เป็นพี่อะแบบหนูเรียกพี่อะ
อืม อืมนะคะโอเคเนาะ นะเธอก็ตัวนั่นเองเนาะ ผู้ชายก็เรียกว่า ถ้าเป็นผู้ชายก็คือป้อใจเนาะ
ปอใจ ปอใจ
ป้อใจนะคะป้อใจ
ที่เชียงตุงเราเรียกว่า
ว่าป้อใจ
ปอใจเฮ้ยเหมือนกัน
เออคล้ายกันเนาะคล้ายกันนะคะป้อใจนะคะ
เหมือนกันปอใจนะคะ
ถ้าผู้หญิงก็
ผู้แม่ยิง
แม่ยิงเออแม่ยิงนะคะ
เอ่อน้องเป็นแม่ยิงนะเจ้า
น้องเป็นไม่ไม่ยิงเหรอไอเป็นพี่ใจหรือเจ้าอุ้ยไม่ใช่นะคะอันนี้เราเล่น
ใช่ <laughs> พี่พี่ก็เป็นแม่ยิง
<laughs> พี่ก็เป็นแม่ยิงเหมือนกันเนอะเนอะ
เป็นแม่ยิง จริงหรือเปล่าเจ้า
จริงเจ้าจริงจริงเต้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 เจ้าเต้เต้เจ้าหัวใจผู้ใจเจ้า
จริงเต้ๆนะ <laughs>
<laughs> เป็นผู้หญิง
เต้นะ
ผู้หญิงเจ็ดเจ็ดเลยเจ้า
น้องแจ๊ดตัวเล็ก
<laughs> เราเจ็ดอะไรอ่ะจะมาเจ็ดอะไรพี่
ก็เสียแล้วเป็นผู้หญิง
จะมาจะมาเจ็ดเจ็ดไปว่าทั้งผลมาทั้งเจ็ดเจ็ดอะ
เจ็ดเจ็ดก็
เต้เต้
เออเจ็ดเจ็ดก็เป็นเป็นเออเต้เต้แหละเออเจ็ดเจ็ดภาษาคืนนะคะ
เต้เต้เนาะเจ็ดเจ็ดก็เต้เต้นะคะเนาะ
เจ็ดเจ็ดก็
เจ็ดเจ็ดเต้ <laughs> บ่ได้คิดจูเดอร์เอ้ยไม่ใช่บ่ได้คิดจูเดอร์เจ้า
<laughs> เจ็ดเจ็ดเต้นะ
เจ็ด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 สาบานได้ <laughs> สาบาน
เฮ้ยพี่ต้องสาวสาวไล่เลยสาวไล่
อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ข้างหลังใช่ไหม
เออสาวไล่เนอะเจ็ดเจ็ดนะเจ้าเอ๋
สาบานได้เด้อ ถ้าถ้าทำแบบนี้คือเรียกว่าอะไรนะ
แบบยังไม่สาบานหรือเปล่า
หมายถึงว่า
ไม่รู้อะเห็น
คือเราโกเราพูดโกหกแต่ว่า
ในทีวี ไม่ใช่โกหกเราไม่พูดความจริงเอง
โก เราไม่พูดความจริงไงเราก็ต้องเปข้างหลังว่าเออมันใช่เรื่องจริงนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> เออใช่
ต้องทำแบบนี้ไว้จะได้ไม่ผิดคำสาบานเนาะ
อ๋อมันงอไปอย่างนี้นะใช่ใช่
ใช่ไหมถูกไหมอย่างนี้ <laughs> ตลกดี
<laughs>
<laughs> โอเคนะฮะก็ถ้าถ้าพ่ออย่างนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรป้อก็คือป้อเนาะ
ป้อ ป้อ
ป้อ
อีป้อ
เออถ้าทางเชียงตุงก็จะเรียกว่าอีป้อเนาะอีป้อก็คือพ่อเนาะ
อีป้อโอ้ยเหมือนกัน ค่ะ
เออคล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกันมากเลยอีป้ออะ
พี่ชายพี่ชายก็คือ
ปี้
ปี้
อุ้ยปี้ก็เหมือนกันปี้ก็เหมือนกัน
ไอปี้นะไอปีเนาะไอปีนั่นเนาะ
อ่าไอปี้
ไอปีถ้าที่นี่เรียกว่าไอปีก็คือพี่เขยเนาะไอปีเนาะก็คือปี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ปี้เอ้ยขนาดขนาดหนูยังเรียกพี่เลยพี่บอกว่าปี้ก็มีอ่ะ
อีปี้นะเอ้ยถ้าเป็นผู้ชาย เออปี้ขมิ้นเป็นผู้หญิงแน่
เด็กผู้หญิงอ่ะก็พี่ก็ว่าปี้อ่ะเออ
ก็ปี้เหมือนกันเนาะ ถ้าถ้าทางเชียงใหม่เขาจะเรียกว่าไอปี้
ไอปี้เนาะ
คือเป็นพี่ชาย
ปี้ปี้อย่างเงี้ยเนาะ
เอ่อถ้าเป็นผู้หญิงก็คือปี้อย่างเดียวไม่ต้องมีไอไม่ต้องมีไอปี้อ่าเนาะเอ้ยไอปี้เขาไม่เรียกว่าไอปี้เนาะเขาเขาเรียกว่าปี้เนาะ
ปี้ ปี้อ๋อ อืม ปี้เนาะ
อืมถ้า
ทีนี้ต้องไปเออไอปีเนาะ
ไอปีน่ะเนาะ
ต้องไปอยู่
ไอปีอีนางไงน่ะเนาะ
ไอปีใช่ไอปีขนาดปี้อ่ะอุ้ยยังว่าหอบก็มีอ่ะปี้ก็มีปี้ก็มีอ่ะ
ไอปี อืมใช่ก็เรียกว่าปี้เนาะ
อืม ปี้เหมือนกันนะคะ
เออคล้ายๆกันเนาะภาษาเหนือเนาะ
ไม่คล้ายเลยเหมือนกันเดียว <laughs> ไม่คล้ายเลยเหมือนกันเร็ว
<laughs> ไม่ขายเลยเหมือนกับเดียว
เหมือนกันเร็ว
ไม่ขายเลยก็คือไม่ขายเลยเหมือน
เบอร์ เตะเหมือนกันกับเร็ว
เหมือนกันเลยนะ
กำเร็วนี่คือเหมือนกันเลยกันเลย
เหมือนกันเหมือนกันเลยเหมือนกันเหมือนกำเลียวนั่นน่ะ
กำเร็วนี่ภาษา
ใช่แล้วพี่เหนื่อยมากเลยอ่ะช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อย
มอย
หืมมอยอะมอยอะ
มอย
มอยนะคะอิดมอยถ้าทางเหนือก็อิดมอยเนาะถ้าเชียงตุงก็จะเรียกว่ามอยเนาะเฮ่อมอยเฮ่อก็ใจ
มอย อิดมอย มอย เมื่อมอย
เฮ่อมอยอย่างนี้นะคะ
คือมอย
ก็ใจก็ใจก็คือก็ใช่ก็ใช่แบบนี้เนาะ
ค่ะก็ใช่ก็ใช่
ค่ะก็เอาพี่ไม่เอาแล้วพี่ให้
ฮะ
<laughs>
ฮือฮือ
คืออ๋อเต้คือเอ่อขอบใจหลายเลอ
หนูฮือคืน หนูฮือคืน
หนูคือคืน
ก็ดูยังงงอยู่
คือเออคือคือก็เป็นภาษาภาษาเขาก็คือเนาะคืออะ
เออฮือฮือ
เอาเลยคือเอาเลยคือเออเอาแต่เอาแต่
เอาเตนะ เอาเต้เต้นะ
มาคือปี้เนาะเออคือปี้
ฮือฮือคืนนะ
คือคืนนะ
ฮือคืนนะอันนี้หนูหนูเก็บไรนะฮือคืนนะ
หนู หนูเก็บได้นะ
แต่แต่หนูเก็บไร
หนูหนูเก็บได้หนูเก็บได้ภาษาเหนือพี่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะต้องไปฝึกมาอีกนะคะ
เดี๋ยวไปฝึกมาอีก
เออกี่นาทีอ่ะ
สิบห้า
อ๋อได้เนาะพอแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พอแค่นี้ก่อนนะเจ้า
ค่ะเพราะว่าเราก็จะไปขึ้นเหนือแล้วเจ้า
ขึ้นเหนือล่องใต้พี่จะไป
ใช่แล้วเจ้า
เดี๋ยวคราวหน้าพี่จะไปใต้นะเจ้าพี่จะพาน้องไปใต้
ไปใต้
พี่จะพาน้องไปใต้อยากไปกอ
ไปใต้ อยากไปคักๆเลยเจ้า
<laughs> อยากไปคักๆเด้อเจ้า
เอ้ยอยากไปเต้ๆเอ้ย
เอออยากไปเต้ๆเด้อเจ้า
เอ้ยอยากไปนักๆเจ้า
นักๆอ่ะเต้ๆอ่ะไม่รู้
อืม เอ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
ต้อง พูดผิดต้องขอไปด้วยนะคะเนาะก็เต้ๆหรือว่าเต้ๆก็ใช่เนาะ
ขออภัยด้วยนะคะ เต๊ะเต๊ะ เต้เต้ก็
เตะเตะ เตะเตะกอ
เต้เต้ก็ ไปใต้ไปทะเลก็
มัก ไปใต้พาไปทะเลภาคใต้
พักไหนนั่นแหละเราต้องไปว่ายน้ำก็
<laughs> ไปว่ายน้ำก่อน
ไปว่ายน้ำ
อันนี้พี่ <laughs> ไปว่ายน้ำเดี๋ยวไปว่ายน้ำก่อนนะคะ
<laughs> ถ้าว่ายน้ำแบบนี้เราไปว่ายในวันก็ไล่ก็
เดี๋ยวไปไปว่ายน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวซื้ออ่างมาไว้ที่บ้านแล้วก็ไปว่ายน้ำกันนะคะ
อุ้ยดีเต้หน่อย
<laughs> ว่ายน้ำอย่างเดียว
ค่ะ
ไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วนะคะ
ค่ะ
ไปพบกับสาวไทยคืนในคลิปหน้าค่ะถ้าชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสอเอ้ยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราสองคนเนาะ
ให้ใหม่ๆค่ะ
ฝากน้องใหม่เชียงตุงในช่องน้องหอมหนุ่มด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณเจ้า
สวัสดีค่ะ อ๋อขอบคุณเจ้า
มากหลายๆ <laughs> มากหลายๆไปแล้วเด้อเจ้าไว้พบไปป้ากันใหม่
ไปไปแล้วนะเจ้าเอานะเจ้า เออ
ในคลิปหน้านะเจ้า
ไปพอกันตัวเฮ้ย
เฮ้ยไปพ่อนี่เป็นภาษา
ไปพอกัน
ภาษาอีสาน
ไม่ใช่ฐานะพอนี่อ๋อ
เออเป็นเป็น สำเนียงภาษาอีสานเนาะ
อีสานอ๋อ
แต่ที่จริงก็เป็นภาษาไทยอันเดียวกันเนี่ย
ไป ปะ อ๋อไปปะกันเนาะ
เนาะ โอเค
ไปปะกันคลิปใหม่ๆเนอะ
บายบายเจ้า ยามแรงยามแรงสวยพระอาทิตย์สวยเนาะ พอแล้วปิดเร็ว <laughs> อุ้ยพระอาทิตย์กำลังตกสวยมาก
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ให้ดูให้ดูนิดนึง เอ้จิ้มจิ้มเลย
จิ้มอย่างนี้เหรอ
เออจิ้มพระอาทิตย์
ไหน
จิ้มตรงพระอาทิตย์
ไหนพี่เดียว
เออ
โอ้ ย
นี่พระอาทิตย์ยาม้แรงกำลังจะตกนะคะ
โอ ย พี่ โอ
ส้วยมากเลยอ่ะน้องหอมหนุ่มโบกมือลาค่ะ
บายบายแล
ลาพี่พี่ เอฟ้ซีทุกทุกท่านนะคะ
ว
เฮ้ยพระอาทิตย์สวยแท้แสเนาะ
เตโนตโล โอ้ยมันที่โอ้ <laughs> โอ้
<laughs>